อ่าซองนี่ถือว่าเป็นซองแรกแห่งปีนะครับ ปี หกแปด นะครับปู่เพิ่งจะปล่อยซองมาเป็นซองแรกนะครับ เอาเป็นซองปู่สถานธรรมนะครับซองปู่สถานธรรมเท่านั้นนะครับ ของแท้ของจริงจาก
สถานธรรม
ปู่สถานธรรม
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น
สวัสดีครับ ขอนำท่านสู่ช่องรอยสัตว์น้ำโศกเลขเด็ดน้ำโศกมื้อนี้ทราบข่าวว่าเพิ่นสิมีการเปิดซองปู่สถานธรรมเป็นซองแรกของปีเพื่อสินำตัวเลขไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซองปู่สถานธรรมแต่ก่อนเพิ่นให้หนึ่งซองต่อหนึ่งปีเข้ามาตลอด เดี๋ยวนี้เพิ่นเปลี่ยนมา สามเดือนต่อหนึ่งซอง หากท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว เอฟ ซี เข้ามาแล้วคนละไลค์คนละแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดในการเฮ็ดงานต่อไป มาหอมมาถึงแล้วไปเบิ่งเปิ้นเปิดซองแรกของปีของปู่สถานธรรมกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคนดังนะครับ
สวัสดีครับ
ช่องเลยนะครับทั้งช่องของบ่าวอีสานที่แก่นด้วยนะครับหลายช่อง
ครับ
เอ่ยชื่อว่าครบเลย
ครับคนสุรินทร์ทีวีครับ
รายงานตัวเองเลยครับ
โอ้กันแล้วครับ
แต่ผมพ่องครับ
คนสุรินทร์ทีวีครับ
บ่าวที่ครับผม
บุญเหลียเหยียดลำครับ
เพชรพารวยค่ะ
ร้อยทรัพย์นำโชค เลขเด็ดนำโชค
กาดครับ
สุดยอดสุดยอดวันนี้มาเจอคนดังครับ
ตอนมาเขาโรงเรียนนะรถสั่งเขา
วันนี้มาตามนัดมาตามสัญญานะครับ
ครับผม
ซองปู่สถานธรรมรับมาแล้วเมื่อสองสามวันแต่ผมให้เปิดวันนี้นะครับ เปิดวันนี้วันนี้อยู่ที่สุรินทร์นะครับ อยู่ที่กาฝากแม่สะเดานะครับวันนี้เรามาตามตัวเลขกาฝากแม่สะเดาด้วย หลังจากเสร็จพิธีเราก็ได้เวลาเปิดซองพอดีนะครับโอ้พี่น้องลืม
ลืมยังครับลืมซ่อง
ลืมอยู่บุรีรัมย์เรียกได้ไหมบ่
ลืมซ่องอยู่บุรีรัมย์ตายคุณตาย
ลีลาอยู่นั่นแหละ
มองลีลาเฮ็ดให้คนด่า
ใครยังไม่ด่าฝาก
ใครยังไม่ด่าฝากด่าด้วยนะครับ เพราะว่ายิ่งด่ายิ่งดังโอ้ยไม่ค่อยว่าไปตัวแต่นอกพวกเจ้านี่
เขาว่าถ้าเปิดอยู่ที่สุรินทร์จะถูกทุกงวดเลยนะ
แม่น
เป๊ะเป๊ะเลยนะ
เจ้านั้นเปิดที่สุรินทร์ก็ถึงเนาะ
เจ็ดเก้าตรงๆเลย
เจ็ดเก้าตรงๆนะครับอ่าซองนี่ถือว่าเป็นซองแรกแห่งปีนะครับ ปีหกแปดนะครับปู่เพิ่งจะปล่อยซองมาเป็นซองแรกนะครับอ่าซื้อซองนี่หลายๆคนอาจจะสับสนบางคนบอกว่าซองละห้าหมื่นซองละ
แสน
แสนซองละห้าล้านซองละอะไรก็ว่ากันไป
ครับ
ปู่เลยเปลี่ยนชื่อนะครับ ไม่เอาเป็นซองละล้านซองละหมื่นซองละอะไรไม่เอาแล้ว เอาเป็นซองปู่สถานธรรมนะครับซองปู่สถานธรรมเท่านั้นนะครับ ของแท้ของจริงจาก
ปู่สถานธรรม
ปู่สถานธรรม
อยู่อำเภอไหนตำบลไหนครับ
อยู่อำเภอพุทธไทยสงฆ์นะครับอ่าอยู่ที่บ้านข่อยบ่แม่นบ้านข่อยเด้ซื้อบ้านน่ะซื้อข่อย
ครับตอนนี้กำลังสร้างนะครับเนาะสร้างโดมครอบพระมหาจักรพรรดิทันใจอยู่นะครับ
คือซองนี้ซองซองนี้เริ่มเปิดตั้งแต่ปีพศอะไรครับ
ปีหกสามครับซองแรกเปิดที่อุดรแตกสามตัวนะครับ
ช่วงวัด
ปกติแล้วซองจะให้ปีหนึ่งซองเดียวนะครับ หลังจากนั้นมาสองปี เปิดปีไหนก็ถูกทุกปี พอปีหก หกเจ็ดนะครับปู่เลยให้สามเดือนต่อหนึ่งซองได้หลายซองกว่าเก่า
อ๋อซองนี้คือกำหนดการคือเก้าสิบวัน
ครับ
เก้าสิบวันหนึ่งครั้ง
ครับ ไม่ได้ไม่ให้ทุกงวด ไม่ได้ให้ทุกงวด
อ๋อ
สามเดือนครั้งหรือสี่เดือนครั้ง
แล้วปีหกแปดนะครับ เป็นซองแรกนะครับ เป็นซองแรก หลังจากซองนี้ก็ต้องรอไปอีกสามเดือนนะครับ
ท่านไม่ได้แอบดูใช่ไหมครับ
ผมยังผนึกเต็มที่เลยนะครับ
ลองดูก่อนว่าไม่มีรั่วไหล ไม่มีรั่วไหล
ปู่เน้นนะครับปู่เน้นให้เปิดเวลา
อ่า
เวลาให้เปิดปู่เขียนว่าสิบหกจุดสามไม่ไม่ไม่รู้ว่าสี่โมงเย็นเนาะน่าจะเป็นสี่โมงเย็น
ตอนนี้ใกล้เวลาแล้วนะครับนี่
ถ้าเปิดไม่ตรงเวลามันจะเคลื่อนนะครับ
แจ้งก่อนบางคนไม่รู้จักปู่สถานธรรมนะครับ ปู่สถานธรรมอยู่ที่สถานธรรมพรหมปัญโย หมู่ที่ห้าบ้านคอยตำบลบ้านจานอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผู้ใดอยากเดินทางไปกะปักหมุดไปได้เลยนะครับ
ต่อแอดมินได้
ครับหรือว่าติดต่อทางแอดมินทุกช่องก็ได้ครับ
เปิดเถอะครับพี่น้องถามแล้วครับ
ครับ
เปิดครับ
ทีละทึกมาแล้ว
เนี่ยสีก็เห็นเห็นเลยนะครับนี่
ค่อยๆฉีก
โอ้ยตาพันออกอยู่ครับผม
เอฟซีให้แล้วนี่ลีลาอยู่นั่นแหละ
ทั้งพี่ก่อนนะครับเราคอยอวยด้วยครับเด้อ
เดี๋ยวก่อนต้องให้คนเปิดดูก่อน
โอ้ย
คุณสีดาแบบนี้แหละเนาะ
เพิ่นด่าแล้ว
ท่านใดที่ยังไม่ได้ด่าฝากด่าด้วยนะครับ
ทั้งพี่ครับทั้งพี่ก่อนเราคอยอวยครับ
โอ้
เออ
ขายกันบ่ขายกันอยู่นี่บ่
ทำไมมันมาตรงกันเลยเนี่ย
เจ็ดสาม
เออ
เปิดเลย
เอาเอาเอา
ตัวเดียวเลยสิ
มาตรงกับมาตรงกับของอาจารย์ล้ำ
เป๊ะไหม
เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์เลย
สิ่งที่น่าอัศจรรย์มากครับสามวันที่แล้ว
เจ็ดสามสองสามนะครับผมซอง
สองตัวไม่เจ็ดสาม
ของปู่สถานธรรมหนึ่งหกสาม
ฝั่ นี้ได้ยัง
กับเก้าเจ็ดสอง
สองเลย
อ่ะนี่ครับ
หนึ่ง
แล้วก็สามสองเลย
หนึ่งหกสามเก้าเจ็ดสอง
ไม่ได้มีทุกงวดนะครับ ไม่ได้มีทุกงวดปู่สถานธรรมสามเดือนจะให้ครั้งหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ฝั่งนี้ถ่ายชัดๆก่อน
ยางเข้ามาหน่อยหนึ่งครับ
ขยับเข้าไปยางเข้าไป
พอครับพอพอ
สามเดือนมีหนึ่งซอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ยัง
เฮฮานะครับเปิดซองมาเฮฮาเลย
โอ้ยเฮฮาครับเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์
ทางช่องน้อยๆหน่อยครับ มาฟังช่องน้อยๆหน่อยครับ
อวยไปเลยครับหมุนไปเลยครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหมุน ช้าๆครับ
หมุนไปเลยครับได้ทุกช่องครับ เจ็ดสามสามสองหนึ่งหกสาม
มันมาตรงกันได้จังไดเนี่ย
พอได้ครับคนเปิดกับบ่หูเรื่องเลยครับ
นี่เป็นลายมือปู่นะครับ เป็นลายมือปู่นะครับ อาจารย์ลำบอกขนขนคิงลุกผมกับขนคิงลุกคือกันครับเพราะจะเปิดมา
เก้าเจ็ดสองหกเจ็ดสองตัวเดียวกันเด้อตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
สามสอง
สามสองก็ตรงเลยนะ
สามสามเจ็ดสามสองหนึ่งหกสามเก้าเจ็ดสอง
ของแท้เลย
ของแท้ของ
โอ้ยของดีเลยอยู่โอ้ยอยู่ว่าได้ดอก
อ่าเดี๋ยวเบิ้งดีๆนะครับเด้อปูปูเขียนข้างบนนี่ปู่เขียนว่าลอลิง
นี่หลักฐานอยู่นี่
ข้างล่างนี่เขียนว่าบัวใบไม้
บัวใบไม้
อ่าพี่น้องวิเคราะห์เอาเอาได้ได้บ่ได้คือลมพัดแห้งแท้อยู่ตรงนาเด้อพี่น้องมื้อนี้
เปิดแล้วนะครับผมซองนะครับนะครับที่
อาจารย์ล้ำก็ยังไม่ได้กลับ
ประเทศนะครับเนาะสำหรับซองปู่สถานธรรมนะครับที่เราคอยกันทั้งประเทศเปิดมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่ะผิดถึงจะว่ากันเด้อพี่น้อง
สาม
สองตัวก็เจ็ดสามกับสามสอง
เจ็ดสาม
สามตัวก็
สามสองนะครับ
สามเดือน
หกสาม
โอเคนะครับ
ครับแจ้งแจ้งของปูเนี่ยปูกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้กำลังสร้างอะไรยังไม่เสร็จ
สร้างโดมครอบพระมหาจักรพรรดิองค์องค์พระเสร็จแล้วนะครับเหลือแต่
หลังคายังไม่เสร็จเนาะ
หลังคา นะครับยังยังไม่เสร็จสมบูรณ์แล้วก็พื้นอ่ากระเบื้องยังไม่ได้ปูนะครับผู้ใดอยากไปทำบุญกะแจ้งไปแล้วเนาะที่อยู่เนาะ
อีกคือหนึ่งอ่ะจึ๊บโอ้โห
หมุนมาทางนี้นิดดิเนาะ
อ่ะครับ
สถานธรรม
ลำลากันไป
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใครสิดากับจะดาหลาย